สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวสายฝอนะคะ ก็แชร์ประสบการณ์นะคะ ที่เดทแรกผ่านไปแล้วนะคะ ก็จะมาต่อด้วยเดทสองนะคะ ความเดิมจากตอนที่แล้วก็คือที่พี่จุ๊บเล่าเรื่องเจอรูปผู้หญิงนะคะ ในโทรศัพท์ของลุงเนาะ ก็มีมี <laughs> มีแนวหึงเหมือนไม่รู้เนาะ มันมีน้องแซวว่าแบบออกจะหึงนิดๆอะไรเงี้ย มันก็ อืม พอ พอเราพูดไปอย่างนั้นเนาะ ใจเราก็แบบเต้นแบบ ตื่นเต้นอะ แบบ แบบ แกจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเนาะ เราก็พูดแค่ว่า เอ่อ อืม ส่ง พอเรา เราจิ้มส่งรูป ส่งรูป แล้วเราก็บอกว่า อุ๊ย อันนี้รูปใครอะ เพื่อนยูเหรอ สวยนะ อะไรเงี้ย ก็แค่นั้น เราก็ไม่ได้พูดอะไรต่อนะคะ อาการมันก็จะรู้เองนะคะ ความเดิมตอนที่แล้วเนาะ คราวนี้นะคะ หลังจาก เอ่อ หลังจากคุณลุงกลับไปแล้วนะคะ ก็ต่างคนต่างแยกย้ายเดินทางกลับบ้านเนาะ เมื่อลุงถึงออสเตรเลียนะคะ เครื่องลงแกก็จะทักมาบอกว่าถึง ถึง เอ่อ บ้านแล้วเนาะ แล้วก็อีกวันหนึ่งแกก็ไปทำงานเลย ลุงก็จะเป็นคนค่อนข้างขยันนะคะ ยังทำงานอยู่นะคะ ส่วนเราก็กลับบ้านเหมือนกันนะคะ ก็ช่วงเวลานั้นนะคะ ก่อนจะมาเดทสองที่นัดกันไว้ว่าจะไปเชียงใหม่ เราก็คุยด้วยกัน คุยด้วยกันตลอด ก็คือแชทคุยกันนะคะ วิดีโอคอลบ้าง แต่ไม่ ไม่เยอะนะคะ คืออาจจะเป็นที่วัยเราเนาะ เป็น เป็นวัยที่แบบ เอ่อ สวนิดนึงนะคะ ไม่ ไม่ใช่วัยรุ่นเงี้ยค่ะ ไม่ ไม่ได้เน้นแบบวิดีโอคอลมากนะคะ ก็คือถ้าวันไหนเราแบบห่างๆไปนานๆ เราคิดถึงแล้วก็ขอวิดีโอคอลหน่อยนะคะ ขอเห็นหน้าหน่อยนะ อะไรเงี้ย คิดถึงอะไรอย่างเงี้ย แกก็จะโทรเลย ไม่ต้องรอว่าเดี๋ยว เอ่อ รอนู่นนี่นั่นก่อนอะไรอย่างงี้ นอกจากว่าแกติดงานนะ นะคะ ก็แกก็บอกว่าอีก อีกกี่นาทีอย่างเงี้ย ก็จะโทร ถึงจะโทรมาอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไม่ได้คุยนานนะคะ ด้วยอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้เก่งภาษามาก เราก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากมาย แต่ก็สามารถที่จะคุยกันรู้เรื่องแหละนะคะ ก็สำหรับสาวสายฝอเนาะ ภาษาก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ แต่ก็ไม่ใช่จำเป็นว่าจะต้องเก่งมากนะคะ เพราะว่า เอ่อ ฝรั่งนะคะ บางคนไม่ชอบผู้หญิงไทยที่เก่งเกินนะคะ พูดเก่งเกิน หรือเก่งทุกอย่างเกินไป มันเลยเหมือนเขาไม่ได้ทำอะไรเลย เราจะเก่งเกินนะคะ ก็อย่างที่บอกก็คือเรา อ่า บางอย่างเรารู้ รู้ รู้ หรือทำได้ ต้องมีบ้างที่เราแบบ เฮ้ย อันนี้ทำไม่ได้ อันนี้เราไม่รู้ อะไรอย่างเงี้ย ให้เขาได้โชว์ เอ่อ โชว์แมนเนาะ โชว์ความเป็นผู้ชายของเขา ว่าอันนี้ทำได้ อันนี้ทำได้นะคะ เขาสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ แต่เราก็จะแก้ไขสถานการณ์ได้ส่วนหนึ่งนะคะ ก็ เอ่อ จนถึงเวลาเนาะ ลุงลาวัน อ่า ลา ลาได้นะคะ กำหนดวันได้ว่าแกจะกลับมาอีกครั้ง อ่า เดทสอง ก็คือจะไปเชียงใหม่ ก็คือจะเป็นเดือนเดิมเนาะ ลุงจะชอบอากาศหนาว ลุงจะไม่ชอบฝนเนาะ ชอบอากาศเย็นๆนะคะ ก็จะมา อ่า ช้ากว่าแต่ละ แต่ละ แต่ละปีเนาะ มันจะไม่ได้ตรงกับวันเดิมที่ ที่มาหรอกนะคะ ก็นัดกันว่า ไปเชียงใหม่นะ จะไปยังไงนะคะ ทีแรกก็จะให้แกมากรุงเทพก่อน แล้วก็บินไปพร้อมกัน เอ่อ ทีเดียวอะไรอย่างงี้ แต่แกก็บอกว่า เอ่อ แกสามารถที่จะจองเที่ยวบินน่ะ ไปลงที่เชียงใหม่ได้เลยนะคะ ความคิดของเราก็เออ ถ้ายังไปลงเชียงใหม่ได้เนาะ เรา เอ่อ ไปเจอกันที่นู่นก็ได้อะไรเงี้ย หรือไม่เราก็จะนั่งรถบัสไปนะคะ ที่คุยกันเนาะ เพราะว่ากาญจนบุรีมีรถบัสที่จะไปเชียงใหม่นะคะ นอนไปบนรถประมาณ สิบ กว่าชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะคะ ตามที่คุยกัน แต่แล้วพอศึกษาไปไปมามา เออ มัน มันไม่ได้ มันไม่ได้ไปทีเดียวนะ มันต้องแวะสนามบินสุวรรณภูมิก่อน ก็เรียกทาน ทานเฟอร์ transfer flight เนาะ transfer flight แกต้อง transfer flight นะคะ ก็เลย อ่ะ โอเค แล้วก็นั่ง นั่งลำเดียวกัน เราอาจจะไม่ได้นั่งด้วยกันก็ไม่เป็นไร ก็เดินทางเดียว วันเดียวกัน ก็คือไม่ได้เดินทางพร้อมกัน ก็คือ อย่างน้อยก็ไปลำเดียวกันอย่างนี้เนาะ ที่คุยกัน ก็พอคุยกันเสร็จก็เรื่อง เรื่องสถานที่พักเนาะ แล้วก็จะไปไหนบ้างนะคะ ก็จองโรงแรมที่พัก พักเชียงใหม่กี่คืนนะคะ ไป ไปเชียงรายด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าไปที่ไหนกี่คืนกี่คืน แล้วก็จะนัดกันนะคะ เมื่อ เอ่อ ลุงจองตั๋วเรียบร้อยนะคะ ก็ เอ่อ หลังจากลุงจองตั๋วก็จะจองที่พักกันนะคะ จองที่พัก ค้นหาที่พักที่มัน คือต้องวางแผนนะคะ สายฝอคือการออกเที่ยว ออกเดทสอง ก็คือเดทหนึ่งผ่านไปอ่ะ ถือว่าเราประสบความสำเร็จไปแล้วหนึ่ง หนึ่งเปาะเนาะ เอ่อ เมื่อฝอกลับมาเดทที่สอง เราก็ค่อนข้างว่าเออ แก แกมั่นใจในตัวเราขึ้นมาเนี่ยอีกสเต็ปหนึ่งก็คือ เอ่อ แกน่าจะเลือกเราแล้วแหละอย่างนี้นะคะ ก็คราวนี้ก็ เอ่อ วางแผนเนาะ สายฝอการออกเดทต้องวางแผนว่า เอ่อ เราอยากไปตรงไหน เราทำอะไรบ้าง เราต้องคิดไปก่อนเลยว่า เรา เราจะต้องทำยังไงให้ ให้เดทสองผ่านไปเพื่อไปถึงเดทสาม อันนี้คือพอเริ่มเดทสองปุ๊บใจก็คิดไปถึงเดทสามแล้วนะคะ ก็คือเราก็ต้องทำ ต้องทำให้เต็มที่ทุกเดทที่ ที่ ที่ฝอมานะคะ เอ่อ ทั้งเรื่อง การเที่ยว การเดินทาง การอาหารการกินนะคะ เราสามารถช่วยหรือแนะนำอะไรได้นะคะ อย่างโรงแรมก็คือช่วยกันจอง ช่วยกันเลือกดู แกจะใช้วิธีการจองโดย booking dot com นะคะ แกจะจองด้วย Booking นะคะ แล้วก็อยากได้อันไหนก็คือ เอ่อ ดูว่ารีวิวมันลุงเน้นรีวิวอย่างเดียวเลยค่ะ รีวิวแบบ เก้าจุดกว่าเงี้ย เอ่อ โรงแรมที่พักที่ ที่รีวิวดีๆ แกจะชอบนะคะ แล้วก็มันใกล้สถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง ดูแวดล้อม แล้วมี เอ่อ อยู่ใจกลางเมืองอะไรเงี้ย เพราะว่าเราจะอยู่ที่เชียงใหม่ ตัวเชียงใหม่เลยอ่ะ สิบวัน สิบวันเลยนะคะ แล้วก็ไปเชียงราย สาม สามวัน นะ แล้วก็กลับมาเชียงใหม่อีก หนึ่ง หนึ่งคืน แล้วก็ เอ่อ เดินทางกลับอย่างเงี้ย สิบกว่าวันที่ ที่ ที่มา ที่มาอยู่ ที่มาเดทสองเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ คลิปนี้เอาสั้นๆก่อนนะคะว่า เดทสองเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะมาเริ่มสตาร์ทเลยว่า เอ่อ การเดินทาง มันมีอะไรตื่นเต้นไหมนะคะ ช่วง ช่วง อืม พี่จุ๊บขึ้นเครื่องบินครั้งแรกคือครั้งนี้เลยที่ไปเดทกับลุงเนี่ย เดทที่สองเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ขึ้นเครื่องบิน ตื่นเต้นมากนะคะ ก็ศึกษาข้อมูลค่อนข้างเยอะ ดู YouTube ถามคนนู้นคนนี้นะ ก็จะบอกแกว่าไอไม่เคยขึ้นเครื่องนะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ไอจะต้องขึ้นเครื่องบินนะคะ ก็รบกวนให้พี่สาว ที่สนิทกันนะคะ เขาตอน ตอนนี้พี่เขาอยู่ที่ นนท์นะ นนทบุรีเนาะ ให้เขาจองตั๋วเครื่องบินให้นะคะ ไฟล์เดียวกับลุงเลย จองตั๋วให้อะไรให้นะคะ ก็ วางแผนอะหลายอย่างเลยดูก่อนว่าเฮ้ยเราต้องไป รออยู่ตรงไหน ขั้นตอนเป็นยังไงศึกษา ใน YouTube แบบละเอียดเลยนะคะไปเราจะได้ไม่ตื่นเต้นอย่างน้อยก็เป็นแนวทาง บ้างแล้วอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเราเดินทางคนเดียว เอ่อไม่ได้เดินทางพร้อมคุณลุงนะคะ แล้วก็กลัวเหยียบอ่างกะปิ <laughs> ไม่เคยขึ้นเครื่องบินเลยนะคะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าพี่จุ๊บจะมาเล่าว่า วันเดินทาง เมื่อถึงวันเดินทาง เป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ